สนับสนุนความฮาโดย New Isuzu V-Cross 4x4 The One and Only ฮาพลาซ่า ตอนบอดี้การ์ดหน้ากลม
ยืนมาร่วมวันแล้วไม่พูดอะไรเลย พี่มาทำอะไรกันครับ
เราจะคุยกับมันไหม
พี่ผมถามพี่อยู่พี่ก็ตอบผมสิ อ้าว พี่ไม่พูดผมพูดเรื่องพี่นะเอาไง จะพูดไม่พูดชอบนะไปงานมอเตอร์ไซค์เนี่ยเรียกเด็กเนี่ย สมัครแอคปลอมนะ รู้นะ ไปสมัครเอารูปคนอื่นมาใส่อะสมัยถ่ายรายการก็เอารูปช่างไฟไปใส่ผมรู้นะ เอ้ายังไง แอบเล่น Tinder ผมรู้
ถามคำหนึ่ง
ว่า
อะไร
มึงไปเอามาจากไหน
เอาผมรู้แล้วกันล่ะ
โอ้โห
เราเงียบไว้เราอย่าออกอาการพ่อ
ก็พี่ไม่ตอบผมเองอ่ะ
มึงไม่ออกอาการมึงดูมือกูดิกำแน่นแต่เนี่ย
อย่าออกอาการเดี๋ยวเขารู้
ใครบอกมึงว่าเอาจริงๆกูอึดอัดมากเนี่ย
เอาเถอะนะ เอาเถอะอะ
ไม่มีใครรู้หรอก
มาทำอะไรร้านผมมาเนี่ย
มึงเอามาจากไหนเอาจริงๆ
เรื่องจริงไหมล่ะ
เราจะเปิดเผยชื่อไม่ได้วันนี้ผมจะมาสมัครเป็นบริการ พี่ได้ข่าวว่าร้านพี่เขาจะมีเปิดรับสมัครอะไรกันอ่ะ
อ๋อ จะมีเจ้าใหญ่นายโตมาจากโอ้โหต้องบอกเลยคนนี้ตระกูลใหญ่ด้วย
พี่รู้จักเหรอ
เขาเปิดรับสมัครบริการ จะมาเลือกที่ร้านผมนี่แหละพี่เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวผมแนะนำให้
ได้
รู้จักกันรู้จักกัน
โอเค
แต่
โอ้ครับ
เดี๋ยวเขามาแล้วคุณโลหาน
โอเคเอาพี่นั่งรอนี้นะ
เดี๋ยวเสนอให้ อุ้ยโอ้โห
มาด้วยกันครับ มาด้วยกันครับ
คุณตกใจอะไรคะคุณลงทาน
<laughs> ผมโรฮานฮะ สวัสดีฮัลโหลโยโยโย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยคุ้นน่ะคุ้นน่ะ
อันนี้ อันนี้คุณโลหานผมได้ยินมาว่าคุณโลหานนี่ทำเกี่ยวกับโรงงานน้ำมันใช่ไหมครับ
เฮ้ย น้อง
ครับ
พี่ไม่คิดเลยนะว่าชื่อเสียงพี่จะดังเกิดก้องเกรียงไกรมาถึงที่นี่
โรงงานน้ำมันนี่ทำยากไหมครับ
จริงๆก็ไม่ยากเลยนะแต่ลำบากตรงเวลาวิ่งไล่จับนี่แหละ
จับอะไรฮะ
จิ้งเหลนไง ผมทำโรงงานน้ำมันจิ้งเหลน ทาตรงไหนบวมตรงนั้น เนี่ยที่ได้เมียติดอกติดใจก็เพราะผมทาให้มันบวม
เขาทาทั้งตัวบวมทั้งตัวเลยค่ะ
ทาตรงไหนบวมตรงนั้นเลย
ใช่
ที่รัก
อายคนนะ
หยอกกันน่ารักนะ
คุณอย่ากระแทกผมแรงน้ำในหูผมไม่เท่ากัน
อ๋อวันนี้คุณ
รายการนี้มีแต่คนป่วย
อย่าพูดอย่างนั้นสิคุณ วันนี้ก็จะมาทดสอบบอดี้การ์ดคนใหม่กันที่นี่
ครับผม
นะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมพาลูกสาวมาก่อน
ได้ครับเดี๋ยวขออยากเจอเหมือนกัน
เคจิ
สวัสดีค่ะ
สวยได้ สวยได้ไหม
คิดถึงจัง
ป๊าป๊าด้วย
สวยได้แม่ไอเวนชักก้าโอเค
คิดถึง
เด้อคิดถึง
Hello you my friend
ไม่เกี่ยว
เอาเฮ้ยยู
ออดลืมแว่นเหรอ
ใส่ดีๆระวังทิ่มตา
ทิ่มตา
ไปปูให้มันอ่ะ
นี่เคที่พ่อจะหาบริการเพิ่มให้ลูกนะ
แต่ป๊าป๊าคะที่เขินแล้วเนี่ยคนเดินตามค่ะที่ตลอดเวลาแล้วว่าไม่เอาได้ไหม
ไม่เอาไม่ได้สิลูกทำไมอย่าดื้อกับพ่อสิเดี๋ยวนี้มันยุคนี้มันอันตราย
ใช่
แล้วทำไมป๊าป๊าไม่หาบอดี้การ์ดให้หม่าม้าบ้างอ่ะ
เคที่ก็เห็นใช่ไหมแม่เขามีหน้าตาเป็นอาวุธอยู่แล้ว ไปเดินรังสิต10 ล้อเสียหลักยังหักหลบมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะลูกหนูว่าที่ต้องระวัง
ไม่เอางี้ป๊าป๊าเอาบอดี้การ์ดคนหนึ่งของแคที่เนี่ยไปให้หม่าม้าลองใช้ไหม
เอาแล้วแต่หนูก็แล้วกันลูก
ได้ค่ะ
เลือกมาเลย
งั้นเอานิกกี้ไปละกัน
เอาแล้วหนูอ่ะ
ก็มีออสไง
ภาพนี้ดูแลอะไรหนูได้ เอานิกกี้ดูแลหนูเอาออสมาดูแลแม่
เอานิกกี้ให้หม่าม้าเอาออสอยู่กับแคที่ออสอะของแคที่เขาดูแลแคที่ดีมากเลยนะออสบอกเขาไป
ยังไงยังไง
พ่อเขา บอกมันด้วยนี่พ่อคนจ้าง แม่จะฆ่ากูแล้วไอ้เวร โอเคดูแลลูกได้แน่
ใช่หนูบอกแล้ว
อ่ะงั้นนิกกี้อยู่มาดูแลภรรยาผม
ครับคุณโลหัน
มาดูแล แล้วคุณใช่ไหมที่ผมติดต่อให้หาบอดี้การ์ดมาทดสอบฝีมือ
ใช่ครับ
อยู่ไหน
อยู่นี่ครับ
สวัสดีครับ
สองคนนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มทดสอบกันได้เลยนะนิกกี้
นิกกี้
เชิญ
ครับท่าน
ทดสอบเลยบอดี้การ์ด
ครับ อันนี้ชื่อคุณเจี๊ยบ
คุณเจี๊ยบกับคุณอะไรครับ
อาร์มครับ
อันนี้คุณ
อาร์มการเป็นบอดี้การ์ดนะครับห้ามแอบเล่น Tinder ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ วันนี้คุณโอเคไหมครับ
ครับผมขอโทษทุกคนขอโทษครอบครัวขอโทษเมียขอโทษลูกก็แล้วกันนะฮะเกมครับผมเกม
เอ๊ะคุณยังมีปัญหาครอบครัวอยู่เลยคุณจะดูแลลูกสาวผมได้เหรอ
แต่อันนั้นมันเป็นอดีตครับ
อดีต
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว
จ่ายบททดสอบเข้าไป
ได้ครับบททดสอบแรกคือการประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า เราจะมาเล่นเกม หัวก้อย
พี่จะเล่นได้จริงเหรอไม่เซนซิทีฟนะ ไม่ร้องไห้นะ
มันจะร้องไห้ทำไมครับคุณไทย
เอาเล่นเกมอะไรล่ะ
เลือกหัวไง
ก็เลือกหัวกับเลือกก้อยไง
พี่ก็ยังเลือกเขาอยู่เนาะ
มันเป็นเล่นเกมให้ประเมินสถานการณ์ล่วงหน้า ดีดมา เลือกหัวหรือเลือกก้อย
ใจพี่ได้ว่ะพี่
อะไรของมึงเนี่ยใจไม่ได้จริงๆเนี่ย
นิ่งแล้ว
พี่แม่งสุดยอดจริงๆเลย
เวรกรรมมีจริง เทปที่แล้วมึงเล่นกู
พร้อมนะครับ
ปึ๊บ
ผมเอาหัว
คุณล่ะครับ
ผมเอาก้อยได้ไหม
ใช้คำว่าเลือกก้อยดีกว่าครับ
เลือกหัว
เลือกหัวกับเลือกก้อยดีกว่า
ทำไมมึงไม่หาไม้สั้นไม้ยาวมาให้มันเลือก มีปัญหาตลอดหัวก้อย
ผมเลือกหัวครับ
คุณเลือกหัวคุณเลือกก้อยนะครับ
ก็อยู่ที่คุณ
และบททดสอบแรกคือ
เปิด
นั่นไง
ออกก้อยนะครับ
ก้อยครับเป็นของผมแล้ว
คุณนำไปก่อน1-0
นี่ครับ
ผ่านไหมทดสอบนี้
ยังไม่ผ่านครับ
งั้นบททดสอบที่สอง
บททดสอบต่อไปนะครับเปรียบเสมือนสถานการณ์จริง
คนร้าย
ว่าจะเกิดมีคนร้ายมาทำร้ายคนในครอบครัวของเรา
ใช่
คุณ จะเข้าไปช่วยเหลือเขายังไง คุณพร้อมไหมครับ
งานถนัดผมเลยครับ
1 2 3
ปั๊บไป
มา
เฮ้ยอย่าไปรับเฮ้ยอย่าเข้ามานะไม่อย่าเข้า
อย่าเข้า นะเว้ยหยุดอย่าทำอย่างนั้นเด็ดขาด
ทำอย่างนั้น
เหี้ยถลกหนังหัวเมียกูแล้วไอ้เวร นี่คุณอย่าทำกับเมียผมงี้นะ
เล่นธรรมดา
ไปโยกแยกโยกแยกเดี๋ยวสั่งเขาต้องไปเติมอีก
มันจะได้สมจริงครับคุณโลหาน
มันหนักไป
แรงไปอ่ะ
อะไรเมื่อก่อนก็เล่นได้ทำไมอยู่นี้เล่นไม่ได้
เอามัดมาปานกลางดิ
มาชิมา
มึงนี่หลายรอบแล้ว
ทุกวันนี้สายตาเศร้าด้วย
ทำไมอ่ะ
เมียกลับบ้านเดือนนึงโอ้โหเศร้าเลยอดเจอเคสดี้ ทนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มึงยังไม่เลิกพูดคำนี้
แป๊บเดียวดิทนหน่อยดิ
เอางี้แล้วกันภรรยาผมมาแก่แล้วถ้าคุณจะจับล็อกขนาดนี้ เดี๋ยวไปทดสอบกับลูกสาวผมดีกว่า
ได้ครับ
เอาแบบแสดงจริงกันไปเลย
พร้อมนะครับ
ฮึบปึ๊บอดปกป้องดูถอดแว่น
ฉันจะไปช่วย
โอ้ยมาช่วยแล้ว
รอผมแป๊บนึง
เอาไปเฮ้ย
เฮ้ย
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 ปิดปิด
พี่ มันของจริงเหรอพี่
มันจะมาของจริงอะไร
คือเบอร์หนึ่งในบ้านผมแล้ว
มันของจริงผมสู้
ล็อกต่อ
ไอ้ตัวเล็กนี่มันสู้ไม่ได้งั้นเหรอ
มากูเองล็อกเอาดูแลมาเข้าใครเข้ามา
ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีเหี้ยนี่ก็นั่งเก่งกัน เป่าแล้วก็นั่งทั่วไปหมด ยืนตรงนู้น ล็อกไว้ เอาดูแลเข้ามา เฮ้ย
เอาเลยพี่
เฮ้ย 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 เฮ้ยเอาไป กระเด็นไปโอ้โห ตุ้ยสู้กันเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปแบงค์เฮ้ย เฮ้ย ของ ไป
ออนไป
นี่ล็อกมันล็อกมันล็อกมัน
เอ๊ะจริงเหรอ
เดี๋ยว ถึงไว้ถึงไว้ดูแล
โอ้โหนี่
ดูแลคุณหนูไว้ดูแลคุณหนูไว้
โอเค
ใจเย็น
slow slow
ใจเย็นใจเย็น
slow อ่ะ slow ไป
ใจเย็น
เดินพัดดีๆ
มันร้อนมันร้อน
ปวดสมองเลย
ปวดสมองเห็นจะเป็นลม
slow
แตก
slow slow
ล็อกล็อกไว้
อีกแล้วเหรอคุณพ่อ
นิดเดียวลูก นิดเดียวนิดเดียว ล็อกสุดท้ายล็อกเตรียมตัวไอ้เข้ามา
ไป ค่อยๆสู้เขา
เฮ้ยหลบ
จับ
เฮ้ย
ท้อง
อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยเราเป็นการเราเป็นการ
ออนไปเลย
อะไรอ่ะเขาเล่นกันเฉยๆอ่ะ
slow slow
slow slow slow
เฮ้ย
เฮ้ย slow slow slow
ลงมา
นี่
ไปไกลเลย
สู้ครับ
ไปไกลเลย
เอาด้วย
slow ดิ slow
โอ้ยเหี้ย
ใจเย็นก่อนค่ะคุณโรฮานนั่นคุณเกรซภรรยาสุดที่รักเองนะ